สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาใหม่คอยไปล่องทายทอดสดทางเฟซบุ๊กมันทายบระท่านใดเือมดเส้านี้มันเปิดได้แล้วแต่คอยบหวางเล่นนะคะคอยเฮ็ดงานคอยแค่เขาไปล่องซื้อซื้อซ้ำซุ้งนะ่ะมันให้คอยโหลดโปรแกรมใหม่พี่น้องคอยกระโหลดนะโหลดตามมันบอกทุกข้างแต่ข้างนี่มันมันมีผลกับเฟซบุ๊กอ่ะคอยบอกขาใจทุกันว่าเป็นอย่างอือ เฟซบุ๊กกับไฮโหลดโปรแกรมไม่โทรศรพซักับไฮโหลดโปรแกรมไม่เผื่อกลดดไม่เบิร์บัดที่นี่ท้ายทอสดสดไม่ได้ค่ะไม่รู้ว่าเป็นอีหยังเส็งเลยพริกสดพริกแดงนาะค่ะอ้ยหอม พร้อมนานดอกไม้เดี๋ยวสิกินบอกมองแบบคัดๆเด็กขอนิ้วมุ้เนาะพี่น้องอยากอะไรอันนี้พริกแหงเนาะตอนที่คอยยกเเทเบิ้งว่าหันนี่พริกแหงเนาะถ้าห้าได้มากห้าวตรงเปิดให้มันมันมีระบายบอกพริกมันสีแดงบอเห,น,เหนียวถ้าเกิดว่าห้าปิดไว้บอกพริกมันบอกพริกมันสีเห,น,เหนียว ถ้าเปิดให้ร่มมมนเข่าบักพริกแหงนี่มันสิกรอบ,รอบ <c oughs> นะคะหลางอย่างดำขึ้น โอ้ใบกะเพราใบกะเพราพี่นอ้องกะเพราบานเฮ้าอือืมหอมกะเพรายูนี่บอหอมนะกะเพราบานเฮ้าหอมพัดก,กินแซ่บมากอืโต๊ะเต็มค่ะบ้วมีหมอกสีว่าง รับบอกใหญ่เลยค่ะหอมมากตะไคร่อนสาวบอกว่ากูเลือกให้มึงหัวแบบอวบๆใหญ่ๆเลยนะคนละว่ะยำปลากระป๋องโอ้ยแซ่บหลาย คืออะไรคิงสดกระเป๋าเงินคิงสดขนาดขิงคุณเพื่อนก็ซื้อมาให้มีการมีการขอเห้ด้วยนะขอหักกินกับส้มตำหน่อยดีนะสุดนะวะค่ะ ไฮครีมอันนี้คืออะไรเอ่อโอ้อันนี้ของของเข,งขงาไงเล่าเขาไงเล่าบอกอันส่งกับเอ้ยเอสอส่งกับเสือกับรองเท้าเราไม่ได้อยนนู่เผือพวงนะคะหรือว่าอีสานบ้านเฮาเขาเรียกว่าบักแห้งเนาะบักแห้งน,นะคะย่างละนิดยา่ยางละหน่อยพี่น้องแต่ยงังดีเนาะ ันนี้คือของโปรดที่อยากได้มากที่สุดสิเปิดใหเบอรคอยแพ่ดแดดแดดมันออกแล้วตุ้มพื้นขึ้นยุหูนี่ยุหูนี่ขั้นดิกๆเลยยุ่คอแล้วก็ยุแขนอออแพ่แดดพี่นอ้องหุดหลายว่ะไม่ค่อยได้ถือแดดสั่นละ ห้อยหยดองแต่ไม่มียีห่ห้อไม่รู้ยี่ห้ออะไรนี่ค่ะบ่มียี่ห้ออือสามขวดที่บอกบ่มียี่ห้อนี่คือบมเมนบะเมนวาดูถูกเขาว่าบะมียี่ห้อเด็กบะเมน พี่บอกว่ามียีหอ้อกับอบ่าไอานซื้อให้ฟปังน่ะนะพี่นอ้องเออก็เลยบอกว่าอม่มีหอ้อเนาะค่ะเดี๋ยวครูลองคุนค้นโลกสวยสี่ว่าเ้ค่อยอีกโอ้ยบอมเอนพันทรงมาให้ฟิฟี่เด้พี่น้อง คอยหายแล้ส่งมาหายหนีคอยหายเงินแล้วเด้ออือคอยหายเงินนะเขามีน้ำใจน้องเขาเขาก็มีน้ำใจกับเขาเนาะตอบแทนกันไปนะคะพี่น้องหายค่าของเขาที่เขาซื้อมาเขาหิวมาเนาะกลับไปเมื่อไทยก็ได้ไปเลี้ยงเบียเพื่อนสาวข้าชี ชีอยากได้อย่างมากทีุู่คือบอันี่เลยค่ะรากมันเพราะว่ายุ่นี่บมีนะคะอันนี้คืออะไรกระชายกระชายนะคะน้ำยาตีทุกไก่ได้จ้า อหอมหอมอันนี้คือพริกป่นหนึอยี่สิบบาทอันนี้คือพริกเขียวพริกขี้หนูขี้หนูจ้ะ ลูกใหญ่มากว้าวโอ้โหใหญ่มาก20บาทลูกเลย20บาทไงอีลีขาพ่อแม่ลูกเดียวเด้อสามลูก กโลเมนี่กิเออโอ้ยวางไว้ตรงนี้ก่อนฮิฮิฮิอกมาอ๋ออ้วนหามแข็งดีบอสแข็งสดมากตั้กินตาเลือกระบาดนี่พี่น้องได้ ได้เห็นคอยกินทุกมือละ่ะแต่ขนาดบะมีบปกกกอบหลายสมนีกันยังกินให้เบิ้งแคบทุกมือเนอะมากค่ะมาดูส่งต่ำนะคะโอ้โหลูกนี้ใหญ่ลูกนี้ใหญ่มากฮัปเต้ฮัปเต้เออว่าผู้บายัางว่าจะใส่หนังสามคนเห็นผู้เดียวผู้ชมไว่ได้เห็นน้องไม่ได้คัน้องไส เาใจความรู้ซึกของขอยตอนนี้นะพี่นอออ้องเออมก้วอบอกวนบอกจินเราไปทุกมือ้อได้จินทุกมือ้อไม่ก่เอม น่ารักแท้พี่น้องเบิง้งแหมมันเข้าใจส่งมาให้นะดีใจพี่ใจมีอย่างอีกขวดหนึ่งบอลูหอเสือไว้พี่โผพี่น้องแกว่าคอยคอยอ้วนโอ้โดอกแท้ <c oughs> โอ้ยโอ้ยเอตตาว้าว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 ยอดเอ้าอันรต่อ,อยังเหลืออีกหน่วยหนึ่งปาดสี่หน่วยโอ้โหเ,เลีเลียตัดไปอ่ะ <c oughs> ต้องเก็กหัวเอ้ยมี่เด็กที่อายุฮู้ฮู้อันนี้แบบลูกกลมนะเก๋ ป oh, oh, oh! oh! ิดตาเห้ท oh! ีน้องอุ๊ยใจเ ตากอากาศสติเอาเฝ้่าใส่ช่องฟิกก่อนมันอัดมากโอ้อันนี้มีมีอีกขวดนึงบอกรักแบบเสียงลาไหวก็บอกเราดี๋ยวเสิรักกินเอานี้ไปใส่ฟิกไปกันเด้อพี่น้องเฮ <c oughs> ้ยเดี๋ยวมากินตำสมกันเนาะ 谢谢。